ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมครับมีเรื่องแฉพฤติกรรมของหลวงพี่ที่วัดแห่งหนึ่งแถวย่านสายไหมกรุงเทพ ว่าอยู่ในกุฏินะแทนที่จะปฏิบัติธรรมะหรือว่ากิจของสงฆ์ ปรากฏว่าในกุฏินี่นะครับ มีการตั้งเครื่อง การ์ดจอคอมพิวเตอร์เต็มไปหมดลักษณะคล้ายกับทำเหมืองขุดคริปโตเหรียญคริปโต หรือขุดบิตคอยน์นะครับเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมฮะ ในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปจาก เฟซบุ๊ค นะครับบอกว่า มีพระรูปหนึ่งเนี่ยกำลังขมักเขม้นอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ที่มีการตั้งเอาไว้ลักษณะเป็นเหมืองขุดคริปโตเคอเรนซีหรือว่าเหรียญคริปโตนะครับหรือเหรียญขุดบิตคอยน์เนี่ยนะ งานนี้เนี่ยชาวโซเชียลบอกว่าโอ้โหอุปกรณ์ครบครันนะครับแล้วก็มองว่าเป็นพระเนี่ยมาทำเหมืองขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซี แบบนี้เนี่ยวัดก็ต้องเสียค่าไฟเยอะแน่เพราะต้องมีการใช้ศักยภาพของคอมพิวเตอร์อย่างหนักนะครับแล้วก็อยากจะรู้ว่าพระรูปนี้เนี่ยจ่ายค่าไฟเองหรือไม่ หรือทางวัดเป็นผู้จ่าย นี่นะครับ นี่ขุดเหรียญคริปโตเนี่ยได้กำไรมาเนี่ยนะครับแล้วเอาไปทำอะไรต่อนอกจากนี้มีการแชร์คลิปที่คาดว่าเป็นเจ้าหน้าที่กำลังเข้าไปตรวจสอบ เห็นบอกว่าเกิดขึ้นภายในวัดหนองใหญ่เขตสายไหมกรุงเทพโดยคลิปนี้เป็นคลิปเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมาเอาเดี๋ยวไปดูหน่อยฮะ
พี่อยู่ไหมครับ
นี่นะครับในคลิปนี้เขาบอกว่าเข้าไปตรวจเนี่ยไม่มีพระอยู่เจอแต่ห้องนะครับทีนี้นอกจากนี้ครับยังมีการแฉจากเพจโหลกแดง Back to School โดยบอกว่าเนี่ย กรณีของหลวงพี่ขุดเหรียญคริปโตพิกัดที่วัดหนองใหญ่เขตสายไหมมีข้อมูลที่เด็ดกว่านั้นคือ ที่นั่นเนี่ยเป็นโต๊ะบอลออนไลน์นะครับโอ้แล้วก็พระเจ้าอาวาสเองก็ไม่รู้หรอกว่าในกุฏิเนี่ยไอ้เครื่องคอมที่ตั้งอยู่เนี่ยมันเป็นอะไรก็นึกว่าเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ธรรมดาทั่วไปแต่ที่ไหนได้เนี่ยเขาดูออกว่ามันเป็นเหมืองขุดคริปโตนะครับแล้วก็มีการตั้งเป็นโต๊ะบอลออนไลน์ด้วยลักษณะเหมือนเป็นมาเฟียในคราบพระ ล่าสุดเห็นบอกว่ามีการแฉว่ามีการไปแจ้งความเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับโดยผู้แจ้งเนี่ยเป็นชาวบ้านที่อยู่บริเวณวัดหนองใหญ่บอกว่าเนี่ย ร้องเรียนที่วัดหนองใหญ่มีการมั่วสุมเล่นการพนันออนไลน์อยู่ภายในวิหารซึ่งอยู่ภายในวัดหนองใหญ่นะครับประกอบกับมีคนส่งภาพพระหนึ่งรูปที่นั่งอยู่หน้าจอคอมและมีเครื่องเซิร์ฟเวอร์ตั้งอยู่หลายตัวและไม่รู้ว่าทำอะไรกันอยู่ ได้มีการสอบถามพระรูปดังกล่าวแจ้งบอกว่าไม่มีชุดคอมพิวเตอร์แต่ไม่สามารถเข้าไปตรวจสอบภายในเพราะมีการติดตั้งเครื่องสแกนนิ้วมือที่ประตูทางเข้าประกอบกับทางวัดและกรรมการวัดไม่เคยแจ้งเกี่ยวกับรายได้รายจ่ายของวัดชาวบ้านจึงได้มีการ ไปแจ้งกับทางตำรวจเอาไว้เป็นหลักฐานมีใบแจ้งความด้วยนะครับ ก็มีการรับแจ้งความโดยทางตำรวจสน.ดอนเมือง คือไปแจ้งไว้เป็นหลักฐาน นี่ก็เลยมีการขุดมาแฉนะครับว่าเป็นพระแต่ว่าไม่ทำกิจของสงฆ์กลายเป็นนักขุดเหรียญคริปโตเปิดเหมืองคริปโตภายในวัดนี่นะฮะ